หลวงลุงจะให้ยันอะไรนะครับหลวงลุง พระพุทธไสยญาติกับผมวันนี้ผมเท่ากับผมจะได้นะฮะของดีกับผมคืออักขระเลขยันต์ทั้งหมด3ยันกันคนรอบทำร้ายด้านหลังคือทั้ง3ยันเนี่ยคือมันตรงกับแผนกอาชีพของเบนซ์เลย ทุกวันนี้ที่หลวงลุงให้เบนซ์เบนซ์ก็ท่องทุกวันก่อนออกที่ลุงเคยสอนเบนซ์ว่าเบนซ์ก่อนออกจากบ้านเนี่ย ให้เอาน้ำหอมฉีดมือแล้วก็ท่องคำว่ามิพุทโธโสทายะแล้วก็เป่ามือคือทุกวันนี้เบนก็ยังทำในทุกๆวัน นะครับก็จากเบนเทอร์ไทยใน3ปีที่แล้วที่ไม่มีใครรู้จักจนมาปัจจุบันนี้เป็นเบนเทอร์ไทยที่มีลูกค้ามากมายมีผู้ใหญ่เอ็นดูมากมายหนึ่งในนั้นก็จากบารมีครูบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ หลวงลุงได้ให้เบนมา
ยันตัวนี้เป็นยันตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 5 ประวัติก็คือมีนักโทษคนหนึ่งทำโทษผิดทำอาญาบ้านเมืองต้องโดนประหารชีวิตก็สั่งให้ประหารชีวิตพอมือสังหารลงดาบไปที่ต้นคอเขาต้องตัดคอพอลงดาบไปแล้วดาบนี่เด้งฟันไม่เข้า วันนี้เบนมาถึงเขาทำโถแล้วก็คือหลวงอากิงหรือหลวงลุงก็แล้วแต่นะวันนี้เบนมาถึงนี่แล้วก็วันนี้ก็จะสักให้เบนไป3ยันนะยันหนึ่งก็คือเป็นยันที่คนรอบทำร้ายกันในความหมายก็คือว่า คนที่จะคิดร้ายกับเราเนี่ยถ้าเกิดทำมาแล้วมันก็จะสะท้อนกลับไปหาคนทำยันตัวนี้เป็นยันตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 5 ประวัติก็คือมีนักโทษคนหนึ่งทำโทษผิดทำอาญาบ้านเมืองต้องโดนประหารชีวิตก็สั่งให้ประหารชีวิตพอมือสังหารลงดาบไปที่ต้นคอเขาต้องตัดคอพอลงดาบไปแล้วดาบนี่เด้งฟันไม่เข้าจนเรื่องลือไปถึงชาวบ้านถึงพระมหากษัตริย์เลยเสด็จพ่อร.5ก็จึงต้องเสด็จมาที่ลานประหารแล้วมาถามนักโทษคนนี้ว่ามีอะไรดีถึงประหารชีวิตฟันคอไม่เข้าให้บอกมาเพราะเราทำผิดอาญาบ้านเมืองก็เลยต้องบอกคาถาตัวนี้กับเสด็จพ่อ แล้วก็ให้จุดธูปขอขมาครูบาอาจารย์ คาถาบทนี้ก็เป็นคาถาคน รอบทำร้ายข้างหลังคือมันมีอยู่แค่4ตัว คือเป็นคะระอัสสะ เป็นคาถา พระโมคคัลลา เป็นหัวใจพระโมคคัลลา เสด็จพ่อร.5ก็เลยได้คาถาตัวนี้มา แล้วก็ให้นักโทษนี่จุดธูป ขอขมาครูบาอาจารย์พอนี้พอฟันทีเดียวก็ เรียบร้อยนะตามกฎมนเทียนบานอันนี้ยันที่สองก็เป็นยันพระพุทธไสยญาติกับ เขาเรียกพุทธไสยญาติกับก็คือแทนพระนอนแต่ไม่ได้สักเป็นองค์พระนอนสักเป็นตัวยันยันพระพุทธไสยญาติกับตัวนี้ เป็นยันตอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เทศกันสุดท้ายแล้วก็ละสังขาร อันนี้เขาเรียกพระพุทธไสยาสน์กลับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็สำเร็จ นะอันนี้คือพุทธไสยาสน์กลับยันที่สามนี้เป็นเขาเรียกในภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายันเก้ามหาเด้า แต่ถ้าเกิดในคาถาอาคมจะเรียกว่าเสน่ห์มรอันนี้เป็นยัน มหาเสน่ห์ตัวหนึ่ง ของปู่วรก้อนใบ อันนี้สุดยอดของทางนะเสน่ห์ทางสังสายมอญนะ อาจารย์ได้เรียนมาได้ศึกษามาก็ทำไปตามครูบาอาจารย์แล้วก็จนถึงทุกวันนี้ คือไสยศาสตร์มันจะมีกันทั้งไอ้พวกเดรัจฉานวิชาแต่ทางที่เราทำเนี่ยเขาเรียกสายขาวเรียกพุทธคุณ แต่ถ้าจะเรียกให้ถูกตามที่เราเรียนศึกษามาที่จะสักยันต์อักขระเลขยันต์เนี่ยคือเขาให้เรียกว่า เป็นพุทธาคม เป็นอาคมทางพุทธศาสนาตัวนี้คือสิ่งที่ถูกนะงั้นเดี๋ยวคุยกับทางเบนซ์นะ
นะครับคือผมวันนี้ผมเท่ากับผมจะได้นะฮะหลวงลุงจะเมตตานะฮะให้ของดีกับผมคืออักขระเลขยันต์ทั้งหมด3ยัน คือยันพระพุทธไสยาสน์กับยันเสน่ห์มรแล้วก็ยันกันคนทำร้ายด้านหลัง นะครับ
คนรอบทำร้ายด้านหลัง
กันคนรอบทำร้ายด้านหลังคือทั้ง3ยันเนี่ยคือมันตรงกับ เขาเรียกว่าอะไรอะแผนกอาชีพของเบนซ์เลยเพราะหนึ่งเบนซ์ค้าขาย นะครับและเบนซ์ก็อาจจะมีคนเกลียดคนรักอันนี้ไม่รู้ นะครับลุงก็ได้ใส่อักขระเลขยันต์กันคนทำร้ายข้างหลังให้ด้วย แล้วก็ใส่ดังมหาเสน่ห์ทางด้านคำพูดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามชมกันนะว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนทุกวันนี้ที่หลวงลุงให้เบนซ์เบนซ์ก็ท่องทุกวันก่อนออกที่ลุงเคยสอนเบนว่าเบนก่อนออกจากบ้านเนี่ย ให้เอาน้ำหอมฉีดมือแล้วก็ท่องคำว่ามิพุทโธโสทายะแล้วก็เป่ามือ นะแล้วก็ลูบตั้งแต่หัวลงมาลำตัวนะฮะ คือทุกวันนี้เบนก็ยังทำในทุกๆวันนะครับก็จากเบนเทอร์ไทยใน3ปีที่แล้วที่ไม่มีใครรู้จักจนมาปัจจุบันนี้เป็นเบนเทอร์ไทยที่มีลูกค้ามากมายมีผู้ใหญ่เอ็นดูมากมายหนึ่งในนั้นก็จากบารมีครูบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ หลวงลุงได้ให้เบนมานะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่มารับชมการสักอักขระเลขยันต์ของเบนว่าจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหลวงลุงเลยนะขออนุญาตถ่ายทำด้วย ด้วยเหรอเนี่ย อีกตะกรุดอีก10 ดอกนะครับแล้วก็แผ่นยันใต้เคสโทรศัพท์อีก10 แผ่นนะครับอันนี้สำหรับ FC ของเบนซ์เทอดไท
เขาบอกเขาเลยนะว่านี่ไม่มีแต่ว่าเป็นปั๊มไปแล้วนะเขียน
ไม่ คือเขียนแล้วก็จาน
จานเอง
ท่องคาถาจานอักขระยันทุกตัว
ก็เขียนขึ้นไปเลย
อ่านกล้องเนี่ยสำหรับคอมเมนต์ใครนะที่โดนใจผมเบนซ์เทอดไทนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายฟรีเลยนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆเลย ลุงลุงฝากช่องทางเฟซ การติดต่อ Facebook ให้ FC เบนหน่อยฮะ หลวงพ่อเฮงปะคุโน หลวงพ่อเฮงปะคุโน โอเคนะครับปิดคลิปนะ นะครับถ้าใครนะครับมีพระเครื่องพระบูชานะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับอยากมาให้เบนเทอร์ไทยดูนะครับสามารถส่งมาที่ LINE Official นะครับ @benz88 นะครับถ้าเบนเทอร์ไทยดูชอบนะครับเบนเทอร์ไทยจะไปหาถึงที่นะครับคุณได้รับเงินสดแน่นอนนะครับรับรองว่าจะดันราคาให้สูงที่สุดไม่รู้ราคาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเบนเทอร์ไทยจะแจ้งเองนะครับว่าองค์นี้ซื้อได้เท่าไหร่สมมติพระเล่น 50,000 เบนอาจจะขอซื้อ 45,000 40,000 นะครับก็ดูมุมไปอีกทีโอเคครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ